สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊เกียว สตอรี่นะคะ วันนี้เจ๊จะพามาทำต้มสูตรไก่นะคะ ใบสะเดา เรามาชมวัตถุดิบกันเลยจ้า นี่ไก่บ้านสดๆนะคะ ไก่บ้านสดๆ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ หอมแดง พริกแห้งนะคะ หอมแดงเจ๊ไม่ใส่มากนะคะทุกคน ถ้าใส่มากมันจะหวานเนาะ แล้วก็จะใช้พริกแห้งนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้นะคะ ใบกะเพรา แล้วขาดไม่ได้เลยนะคะ ยอดสะเดาหรือว่าใบสะเดาของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวทำให้รสชาติ ได้ ตามที่เราต้องการนะคะ ต้มสูตรของเราเนาะ นี่นะคะ พริกก็เผ็ดมากน้อยตามชอบนะคะทุกคน แล้วก็จะมีผงนัวนะคะ เครื่องปรุงเนาะ เกลือป่นค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ผงนัวนะคะ ผงหรือผงชูรสเนาะ แล้วก็พริกแกงนะคะ พริกแกง น้ำมะขามเปียกจ้า ส่วนประกอบของเราก็จะประมาณนี้นะคะ เครื่องปรุงนะคะทุกคน เจ๊ก็จะทิ้งสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าใครสนใจอยากลองทำทานดูก็ตามนี้เลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เรามาลงมือกันเลยจ้า หั่นตะไคร้นะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกลงไป เผ็ดมากน้อยตามชอบ โขลกนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะทุกคน เราไม่ต้องละเอียดมากก็ได้เนาะ ใส่หอมแดงลงไปค่ะ ข่าแค่นิดเดียวพอนะคะ แว่นสองแว่นนะคะ โขลกพริกแกงลงไปรวมเลยนะคะ เท่านี้เราก็ได้เครื่องแกงแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ลงมาคั่วเครื่องแกงก่อนนะคะทุกคนเรียบร้อย หอมแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปคั่ว นะคะ ใส่ลงไปคั่วให้เขาสุกนะคะ สุกได้ที่แล้วเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ผงนัวค่ะ เกลือป่นนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ เจ๊ก็จะใส่น้ำมากหน่อย เพราะต้องการที่จะซดน้ำนะคะ รสชาติเขาก็จะได้ เปรี้ยวเผ็ดเค็มนะคะ ทุกคน เปรี้ยวเผ็ดเค็ม เราก็จะขาดแต่ผักนะคะ ที่จะมาเติมให้มีรสขมนิดๆนะคะ นี่นะคะ ขมมากขมน้อยแล้วแต่เราจะใส่นะคะ ใส่มากเขาก็จะขมมากเนาะ ยอดสะเดานะคะ ยอดสะเดาใบกะเพราใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตัก เพื่อที่จะมาทานกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ สีสันน่าทานไหมคะ นะคะ รสชาติกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน สามารถทำตามได้เลยนะนะคะ สูตรนี้อร่อยนะคะทุกคน อร่อยมากๆเลย นานมากแล้วนะคะ ที่เจ๊ไม่ได้ทำทานนะคะ นี่นะคะ นึกอยากทานเจ๊ก็จะทำอย่างเงี้ยนะคะ อร่อยด้วยนะคะทุกคน นะคะ ดูนะคะ เข้มข้นมากๆเลยนะคะ ไก่บ้านนะคะ ถ้าใครไม่มีไก่บ้านเราก็ใช้ อ่า ไก่ตามท้องตลาดทั่วไปได้นะคะ ทำได้เหมือนกัน แต่ไก่บ้านมันก็จะได้รสชาติที่อร่อยกว่าเนาะนะคะ ทุกคน อืมนะคะ เราพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ดูสิคะ น่าทานมากไหมนะคะ นี่นะคะ ทุกคน อืม สดน้ำร้อนๆนะคะ ทุกคน รสชาติเข้มข้น อร่อยมากๆเลยนะคะ มาทานด้วยกันกับเจ๊นะคะ ทุกคนดูนะคะ หน้าตา คลิปนี้เจ๊ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เจ๊ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกการรับชมคลิปนี้จะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า